ว okay. ันนีมาใส่กับเนี่ยกลับออกุ้งนี่อันนี้มันเขา่มามันจับไม่ได้ตมันจับเขา่าอันนี้มันเข่าเารับปีเนะตอนี้อากา็ใส่ใส่ประแดกเล็กน้อยหรือว่ากะปฟอะไรเหยื่อกุ้งอาจจะใส่แนวน,น,นี้เอาเอาใส่ก่อนหนึ่ง

เาียนี่เนี่เดเด่ยเนนี่เดาไขเเ่เวนี่เด้วนนานี่เียเดีเล่นแต่นะเดี๋ยวเาย่ย่น่ บรรยากาศโคตรดีนะนในทำมาหอดซาแล้วอ่ะไก่โ <Okay. S 1> คตรวะทำไปก่อขาสูงหนออย่าเปียอย่าลงเด็กหน่อยนะเดี๋ยวเป็นยังครับ่ให้เด็กหน่อยมากไกลจะใส่เดีอัออออออนหอม ที่ที่ใส่เขาก็เอามันจำจำ,จำมัวเองจำนันี่แต่ว่าเขาก็บอ่เคยใส่เกดเองแบบโมมิสูตรนะนี่เป็นแนวนี้หนังหนึ่งลังสองแบบนี้ มันมีอันนี้จัหน้อยถ้าจังยามบันเนี้ยเดี๋ยวเทาไปใส่ใส่บอลที่มีที่ดินดนาอ่ะเัาจะเบิ่งบอลที่มันมีแบบของมันมักอยู่หืมครับเคยใส่ในสองเถื่อ แบลเอาเบิรงนดำยู YouTube. ่ทูบนี Gesch ่ไอนี่งูอ่ะเต่กว่าป่าลายนะป่าป่าบอดออ้งๆว้าวเขาซีไซร้องแต่ไม่้องเลเราก็ใส่จําดินค่ะ อย่าใส่แต่นั้นดิดูโีโอ้ยลมขนาดออ้ยเยว ตาตกตรงนี้ทำพองเลยว่าสามเมตรสามหาสี่เมตรนี่คือสามของเองเอาอย่างหนวกจึดหาหนวไปจะถือมืวถือนะ ก็หนนักบกนะกันะนักบกอัอนีิอย่าง้อน่ะมนักบกอัสีโอ้โหเมื่อื่นตอนสาวหสี ผามายามให้มันสีได้หน่อยดือได้หลายเพราะว่านนี้อาก,ก็ใส่เสือส้อที่สองเบิ่งใน, YouTube นยูทูบนะสำหรับหมื่นคนสำหรับนี่ฮะสิบาทไปเบิ่งต่อใส่มบ้านนี้นี่ยกำก็ตื่นนอนพยายามมาบันถึกรูปบ่ถทึกตอนีหนาวตอนน,อน,นี้อากาศตรหนาวบมกไว้นะ นานจุดว่ายักษ์นุงนำ้ำในบรรยากาศยามเช้าเนี่ยอาแตพาไปเนี่ยขาดน้มสาร <laughs> Nei ก็ถือก็ถือก็ถือก็่าเป็นน้ำเงี้ยเงี้ยเก่าเพราะว่าเงี้ยแข็งนล้วถ้าใส่วางก่อนยิ่งถือเดี๋ยวพาไปบางอี คือแตนี่นี่ลายเติมนะแตนี่

นี่หลาเตอร์เปนเทนนิกระนี่นถาว่าเจ็ดแปดลังอลายซ้ำนี่ไลนาเตอร์เดี๋ยวพาไปผักนี่ ตัวน,นี้บ,บอสโตโตเลยต่เด็กตัวน,นี้ลายเต๋อเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็บมียังลายพักกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้เขาเลยทุกคนเดียเด๋ยวเขาเดี๋ยวคลิปหน้าฮสิเห็ดใหม่